สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหานะฮะก็มายืนอยู่ข้างขอบน้ำนะวันนี้ มีคนหนึ่งนะฮะเข้ามาถามผ่านไลน์แอดของ Yellow เขาบอกว่าไม่ได้จบบัญชีมาจะเป็นผู้ทำบัญชีก่อนส่งให้ผู้ตรวจสอบประจำปีได้หรือเปล่าครับเขาน่าจะหมายถึงว่าเขาไม่ได้จบบัญชีมา แต่เขาเนี่ย น่าจะทำบัญชีได้ แล้วคิดว่าจะทำบัญชีเอง แล้วก็ส่งให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบงบการเงินได้ไหมอ่าอาจารย์เจี๊ยบตอบครับ
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะก็บอกเลยว่าไม่สามารถที่จะทำแล้วก็ส่งให้กับผู้สอบบัญชีและผู้สอบบัญชีเซ็นได้นะคะ
ครับ
คือเราเนี่ยจะต้องจบปริญญาตรีทางด้านบัญชีหรือปวสก็ได้นะคะแล้วแต่กรณีเนาะแล้วขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีนะคะ
อืม
ก็คือมีลายเส้นทางด้านของการเป็นคนทำบัญชีนั่นเอง
ครับ
นะคะ ถึงจะสามารถลงลายเซ็นในงบการเงินที่เราได้จัดทำได้แล้วก็ส่งให้กับผู้สอบตรวจสอบนะคะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้จบบัญชีมานะคะ
อ่า แต่ทำบัญชีเป็น
แต่ทำบัญชีได้นะคะ
อืม
เราจะเป็นได้แค่ผู้ช่วยผู้ทำบัญชีเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะ และก็เราจะต้องไปหาคนนึงเนี่ยที่เป็นผู้ทำบัญชีมีลายเส้นมานั่งตรวจว่าสิ่งที่เราบันทึกบัญชีถูกต้องไหมและเขาก็จะเป็นคนรับรองนะคะว่า
ครับ
เอกสารทางบัญชีที่ได้บันทึกบัญชีแล้วเนี่ยคนคนนั้นน่ะที่เป็นมีลายเส้นเนี่ยเขาจะรับรองให้
อ่าเขาเขาเป็นผู้ที่บอกว่าเขาเป็นผู้ทำบัญชีนั่นแหละ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเอาลายเซ็นของผู้ทำบัญชีเนี่ยมาเซ็นแล้วถ้าเกิดจะโดนฟ้องโดนอะไรเนี่ยก็คนที่เซ็นนั่นแหละเป็นคนรับผิดชอบไปไม่ไม่ใช่คุณเพราะคุณเป็นเสมือนผู้ช่วยผู้ทำบัญชีเท่านั้นเอง
มาเซ็น ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องไปหาผู้ทำบัญชีที่เขายอมรับนะว่าที่คุณทำมาเขายอมรับว่าเขาจะเซ็นเป็นผู้ทำ
ค่ะ อ่าว่ามันถูกอ่า
ถูกหลัก
ว่าการบันทึกบัญชีเนี่ยถูกต้องอะนะคะตามหลักการบัญชีแล้วค่อยส่งให้กับผู้สอบค่ะ
อืมอืม อืมโอเคครับ